การผ่าตัดแปลงเพศไม่ใช่เรื่องน่ากลัว แต่สิ่งที่น่ากลัวที่การที่โยมองเห็นตัวเองในกระจก แล้วโยมองเห็นคนอื่นที่ไม่ใช่ตัวเองค่ะ ที่โยรู้สึกตั้งแต่เด็กเลยนะคะ ตั้งแต่ 7 ขวบ จะเล่นกับเพื่อนผู้หญิงตลอด จะเล่นขายของ เอาชุดพี่สาว น้องสาว หรือป้าป้ามาใส่ แต่งตัวเป็นผู้หญิง ใส่ต่างหู ชอบใส่รองเท้าส้นสูง จุดเริ่มต้นของโยนะคะ เริ่มต้นด้วยการ take ยาฮอร์โมน หลังจาก take ฮอร์โมนในระยะหนึ่ง เราก็ศึกษาข้อมูล เพื่อที่จะไปทำศัลยกรรมหน้าอก หลังจากที่เราเสริมหน้าอกเสร็จแล้ว เราก็อยากจะศึกษาเพื่อจะศัลยกรรมแปลงเพศ ที่โยตัดสินใจแปลงเพศ เพราะว่าเป็นความต้องการสูงสุดของเรา โยต้องการเปลี่ยนแปลงร่างกายให้ตรงกับใจของโยจริงๆค่ะ หลังจากพี่ได้คุยกับหมอเติร์กนะคะ หมอเข้าใจว่าพี่ต้องการอะไร ก็มีความมั่นใจมากขึ้น ความกังวลน้อยลง มันทำให้พี่รู้สึกอยากจะทำการแปลงเพศกับหมอเติร์กที่โรงพยาบาลยันฮีตรงนี้เลยค่ะ ศัลยกรรมผ่าตัดแปลงเพศ เป็นศัลยกรรมที่ผ่าตัดใหญ่เนาะ กลัวจะมีปัญหาหลังผ่าตัด ด้วยความที่พี่โยอายุมากแล้ว ก็อยากได้เทคนิคที่มันฟื้นตัวไว ความเสี่ยงน้อย คุณหมอเลยแนะนำเป็นเทคนิคนี้ค่ะ สำหรับใครนะคะที่กำลังตัดสินใจจะแปลงเพศ โยขอแนะนำให้ศึกษาข้อมูลดีๆก่อนนะคะ ถ้าจะเลือกโรงพยาบาลที่ได้มาตรฐาน ฝีมือความเชี่ยวชาญของคุณหมอ และที่สำคัญเลยนะคะ ที่นี่มีศูนย์ข้ามเพศ โยแนะนำที่โรงพยาบาลยันฮีเลยค่ะ